จัดมาให้แล้วนะครับโปรโมชั่นก่อนสิ้นปี วันนี้เอาไป หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ Mitsubishi Lancer Ex นะครับ GLS คันนี้รถสวยใสนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ ปี สองพันสิบสาม หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ สภาพนางฟ้านะครับ คันนี้สภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะครับผม ใครพลาดหลายๆคันที่แล้วของผมนะครับ คันนี้มาจัดโปรโมชั่นนะครับ ก่อนสิ้นปีใหม่นะครับ ผมให้ไป หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งนะครับ ดูรถได้ที่ลำลูกกาคลองเจ็ด มีบริการจัดส่งนะครับ สภาพนางฟ้ามากๆนะครับ คันนี้ไร้ที่ติเลยนะครับ ผ้าหลังคาก็ยังสะอาดอยู่นะครับ ไม่มีเลอะเลย ใครสนใจนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน ผมส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ทั่วประเทศไทย แอดไลน์นะครับ คุยกันได้นะครับผม ติดต่อ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ นะครับ ราคานี้มีกี่คันก็หมดนะครับ ใครไวใครได้นะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ กุญแจ keyless นะครับ กุญแจรีโมทมีให้สองดอกเลยนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ไมล์น้อยนะครับ แสนสองหมื่นกิโลเมตร แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ พี่ๆท่านใดนะครับ หาอยู่นะครับ หาตัวนี้อยู่นะครับ รถไม่ค่อยจุกจิกนะครับ ตัวนี้มิตซูบิชิบ้านเรานะครับ ภายในเลี่ยมกิ๊บเลยนะครับผม สภาพน้องๆป้ายแดงนะครับ หนึ่งในพันก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้ ล้อยางดีนะครับ ช่วงล่างดี ใครสนใจนะครับ มาดูรถได้ที่ลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ไม่สะดวกมาดูรถเรามีบริการจัดส่งให้นะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ หนึ่งจุดแปด ไมเวกนะครับ เกียร์ออโต้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ โอเคครับผมฝากด้วยนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน สนใจ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ นะครับ โอเคครับผมฝากด้วยครับ